ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ต้นพะยูงนะครับพะยูงต้นนี้อายุประมาณ5 ปี 5 ปี 6 ปีแหละ นะครับ มี2ต้น ที่โตเร็วมาก เนี่ยดู มี2ต้นนะครับต้นนี้ต้นหนึ่งให้ดูขนาด อันนี้รอบวงก็ประมาณ 12 นิ้วได้ รอบโคนต้น นะครับ แล้วก็ ต้นนี้ปลูกไว้รุ่นแรกเลย เขาก็โตนะครับ เหลือตรงนั้นก็ประมาณ3 เมตร จากโคนขึ้นไปถึง ที่ปาง ประมาณ3 เมตร ครับ เราไปดูอีกต้นหนึ่ง <coughs> นี่ครับพะยูง จะมีปลวกมาขึ้นที่โคนต้นหน่อยหนึ่งนะครับ นี่พะยูง สูงชะลูดเลยต้นนี้ จะมีกิ่ง หน่อยหนึ่งต้นนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเขาขึ้น ธรรมชาติ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลอะไรหรอกเพียงแต่ว่า กิ่งก็ ตัดแต่งกิ่งนิดหน่อยนะครับ ฝางกิ่งให้เขานิดหน่อย ก็โตนะครับ ใช้ได้อยู่ อยู่ฝั่งทางโน้นก็มีพะยูงอยู่ ก็ปลูกในรุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ว่า เขาไม่ค่อยโต เท่าไหร่ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ประมาณรุ่นเดียวกัน อันนี้ ขนาด ข้อมือ กิ่งอยู่ที่โคนต้นอยู่ที่ประมาณข้อมือ นะครับ อันนี้ ขนาด นิ้วโป้ง ก็อันนี้มีอีกต้นหนึ่ง ก็โตพอสมควร ขนาดแขน อันนี้รุ่นแรกเหมือนกัน ต้นนี้ ก็ปลูก ถามว่า อยู่ในร่มสวนในสวนยางเขาร่มไหมเขาร่มใบยางอยู่ นะครับ เนี่ยก็มีไผ่ สังมน ไผ่สังมนปลูกให้เทวดาเลี้ยง นะครับ นี่ต้นพ้อ ต้นพ้อนี่ปลูกไว้ทำไม เอาใบมาทำ ต้ม โอ้เนี่ย อันนี้ พยูง กิ่งจะขึ้นมาต้องตัดออก นี่ ไผ่สังมน พอฝนลงนี่แตก ขึ้นหน่อเลย เริ่มมีฝนนิดหน่อย ก็ แตก ขึ้นหน่อแล้ว นี่ก็เริ่มขึ้นหน่อ กำลังสวย กำลังสวยกำลังสวย ปลูกในสวนยางก็ได้ ความชื้น น่ายิ้มหน่อย
ร้อน
เจ้าของสวน
ร้อน
ยิ้มหน่อย
ร้อน
<laughs> เจ้าของสวนยางเจ้าของสวนไผ่
ร้อน ร้อน ร้อน
มาดู
ร้อน
นี่อันนี้ ต้นนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ตัวตรงร้อนเนี่ยมันก็เลยไม่โต
ไผ่กอนี้ ไผ่กอนี้มันไม่โตเลย แต่ ด้วยเหตุที่ปลูกให้เทวดาเลี้ยงนั่นแหละ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะ เขาก็เลยไม่โตไม่แตกหน่อ หรือจะเป็นเพราะ ที่มันชุ่มน้ำด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่อยู่ใกล้กันตรงนี้มันก็โตได้ อันนั้นไม่แตกหน่อเลยเพราะว่า อาจจะเป็นด้วยไอ้ เป็นเพราะว่าไอ้ นั่นหรือเปล่า รากมันแช่น้ำด้วยหรือเปล่า เนี่ย
โอ้ยอด
ต้องช่วยต้นไม้ต้องช่วยเขา เนี่ยเถาวัลย์ขึ้น เถาวัลย์ขึ้นเราต้องช่วยเขา เนี่ย
ให้ขึ้นเลย ให้มันขึ้น
ไม้หลุมพออันนั้นไม้หลุมพอ ไม้หลุมพอปลูกไว้ให้ ถุงแป้ง ต่อไป 20-30 ปีลูกจะได้เงินก้อนโต เป็นมูลค่ามหาศาล เพราะว่า
กี่วัวใครเอ็น
ลูกที่ว่าเคยละ หัวครบร้อยมาเลย
ทางสารคดีกี่วัวไอ้ฐานผู้ดูเลย
<laughs> ดันผู้ดู <laughs>